สวยโฮ่ง อ๋อมสกาวใจภาพล่าสุดหลายคนไม่เชื่ออายุ สี่สิบเจ็ด แล้ว นักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจต่างได้รับคำชื่นชมล้นหลามกับบทบาทมารตีในละคร ขวัญฤทัย ที่ตีบทแตกกระจุยถอดต้นฉบับมาแปะ แต่ภาพล่าสุดของอ๋อมสกาวใจทำเอาแฟนละคร อึ้งหนักมากแทบไม่เชื่อสายตานี้คือคนวัย สี่สิบเจ็ด ปีแล้วจริงๆเหรอ ลุคนี้แม่อ๋อมดูเป็นพี่สาวเกาหลีเกาใจหวานละมุนเวอร์ คอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกว่าก็ไม่ใช่คนธรรมดานี่ค่ะเป็นถึงหม่อมหลวงมารตีเทวพรหมสวยมากกกหน้าเด็กมากค่ะ หน้าเด็กมากค่ะดูไม่เหมือนคนอายุ สี่สิบเจ็ด เลย สวยหน้าเด็กผิวดีมากค่ะ สวยมากกกกกกออร่าสุดๆๆๆค่ะอ๋อมสกาวใจเอพรทิพย์สวยขึ้นขึ้นเหมือนกันเลย นางร้ายยุค เก้าสิบ บอกว่า ยี่สิบเจ็ด ก็เชื่อ สวยใสออร่าสวยโกงอายุสุดๆค่ะ เคยเจอที่ร้านปิ้งย่างสวยมากๆตัวเล็กนิดนึงเองออร่ากระจายมาก